เกมในวันนี้ชื่อว่าเขาคือใครในวัยเยาว์
รู้ไหมว่าเคยมีประวัตินะ
เอาอีกแล้วเหรอประวัติอีกแล้วเหรอมา
ตอนใครก็ได้แล้วตอนเนี้ย
โอ้โหมันหน้ามันโหนก ทาดา เอาไอติมทุเรียนแท่ง
ไม่ใช่ไผ่ทอง
มึงก็รถอ๋อไม่ใช่รถขายไอติมตอนเราเข้าสู่รายการของเราเพื่อนซี้ไม่มีซั้ว
Challenge
เจอเช่นเคยกับเจ๊ดำแล้วก็พี่นินแล้วก็โปรดิวเซอร์แป้งของเราวันนี้มีอะไรมาให้ฉกชิงวิ่งราวกันอีกแล้ว
เกมนี้นะคะเหมาะกับจะบอกว่าเหมาะกับเจ๊ก็ได้อะ
<laughs>
เกมในวันนี้ชื่อว่าเขาคือใครในวัยเยาว์ก็คือเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นรูปดาราสมัยหนุ่มสาวหรือว่าอาจจะเป็นตอนเด็กให้ทายกันว่าเขาเป็นใครก็กติกาเหมือนเดิมกดได้คนละ2รอบ
โอเคมี choice ไหมไม่มี
ไม่มีค่ะ
โอเค
เริ่มกันเลย
มา
กบสุวนันท์ค่ะ
อุ๊ย
วัยใกล้ๆวัยแบบว่ายุคนั้นแหละ
เป็น แหมตะกี้หลุดไปแล้วไว้กิ๊ก
ไม่ใกล้นะพี่เราโตกว่าเยอะ
ก็รุ่นพี่ในช่อง7เหมือนกันไงใช่ไหม
ใช่ใช่รุ่นพี่ที่บดินทร์ด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ข้อต่อไป
นี่แหละรอนบรรจงสร้างจำได้
ถูกต้อง
จำได้ฉันจำได้พี่รอนพระเอกแต่ก่อนหล่อมาก หู มั่วเลยพี่ตั๊กมายุรา
เกิดไม่ทันอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
จริงเหรอ
ไม่มีโครงหน้าอยู่พี่ตั๊กโอ้เนี่ยสวยมากเลยเนาะเหมือนสมัยก่อนพี่นินเล่นละครพี่นินก็ไม่ได้ทำอะไรจนถึงทุกวันนี้พี่นินเคยไม่ได้ทำนะ
ใช่
ก็ยังสวยนะคือคนยุคก่อนนะเนาะนี่ชม
เกือบจะดีใจแล้ว
อยู่นะ
<laughs> อยู่ก่อน
นี่ชมเพื่อนอยู่นะคะคุณ
แต่ว่ามันรู้สึกว่าเราอยู่ในยุคก่อนใช่ปะ
ชมอยู่
ต่อไปคนนี้หล่อจริง
แซมยุรนันท์
หล่อจริงเคยเจอตัวจริงทุกวันนี้ยังหล่ออยู่เลยนะล่าสุดเราไปเล่นดนตรีงานหนึ่งนะพี่นินเนาะ
แม่เพื่อนหนูที่เป็นผู้ชายอ่ะเขาบอกว่าตอนเขาท้องอ่ะเขาดูรูปพี่แซมทุกวันเลย
แล้วได้ไหมลูกออกมา
ชอบในการตอบของโปรดิวเซอร์แป้งไม่ได้ตอบเป็นเสียงนะสายหน้าช้าๆเยอะ
<laughs> ออกมาซึมมาเลย
อ่ะต่อไป
ค่ะ
ตอบไม่แซวว่าซึม
มาเช่าธนพานิชค่ะสวยเบอร์นี้
ใช
ก็สวย
มีคน
่
เลยอะสมัยก่อนนะตอนก่อนจะออกอัลบั้มนะโอ้พี่นินชอบมากนะทุกเพลงของพี่มาช่าเนี่ยพยายามจะร้องจริงๆนางไม่ชอบร้องเพลงแต่ถ้าเป็นเพลงพี่มาช่าเนี่ยนางจะร้อง
เดียว ขวัญใจมาก ชอบอัลบั้ม
อืม
One Fine Day
ต่อไป
อนันดาเอเวอริงแฮม
อ้าวกูกดให้มันตอบอีกแล้ว
เอ้ยอะไรให้เจก็ได้เถอะเอ้ย
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมันไม่ใช่ให้เจ๊ก็ได้ก็ฉันเป็นคนกด
แต่
อ่ะต่อไปต่อไป
หืม โอ้แต่โครงหน้าดีมากอะ
เออจมูกแบบ พี่ติ๊กเจษฎาพร
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้เห็นใครหล่อๆเงี้ยให้พี่ติ๊กไปก่อนเลย
แต่โครงหน้าแบบ
อุ้ยแต่แบบพี่ติ๊กเป็นผู้ชายที่หล่อจริงอะ
เขาไม่มีคำว่ายุคมืดเลยเขาแบบ
เออ ไม่มีว่าแบบ drop เดิบหายไปไม่เคยเลยนะ
ไม่มีเลย
แล้วดูนี่ขนาดหน้าแบบทรงนักเรียนนะผมอะดูคิ้วดูจมูกดูแบบเออเป๊ะมากอะมีไหม
ที่สุด
แหม
มีเรื่องเล่าของพี่ติ๊กไหม
มี
มีเล่าหน่อยเล่าหน่อย
พี่ติ๊กเจษฎาพรช่วง2499เนี่ย
ชุกแบบ พุ่งขึ้นมาเลยนะช่วง
จริงๆตอนนั้นถือว่าไม่ดังมากนะ
ยังไม่ดังตอน
หนังเรื่องเนี้ยมันยังไม่ได้ดังมากเนาะช่วงนั้นนะ
คือคนน่ะรู้จักเขาจากหนังเรื่องนี้ว่าโอ้โหแดงไบเล่ทำไมหล่ออย่างนี้แต่ว่าถามว่าชื่อเสียงก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เปรี้ยงมาก
แล้วแบบก็เดินเข้ามาทักทายพี่ฉัน
อ๋อพี่สาวพี่คนไหนพี่เมย์พี่ดาพี่เมย์
พี่สาวพี่เมย์ ร้านเหล้าอย่างเงี้ย
เออเออก็ตามผับตามบาร์สมัยก่อนวัยรุ่นนะนะ
ก็ อ่า ก็ขอบงขอเบอร์กันไป
ไอ้ยะไอ้ยะ
พี่เมย์ไม่ให้ฉันก็โมโหอยู่ว่าทำไมไม่ให้เบอร์ฉันไป เออแต่พี่เมย์เป็นโรคกลัวคนหล่อ
อ้าว
ก็งงเหมือนกัน
อ๋อ
อ่ะต่อไป
พี่ก้องสหรัฐเหลืออีกกี่วัน
ถูกต้องค่ะ
ใช่เหรอฮะจะกดต่อ
ใช่ค่ะ
ก้องปิยะ
กล้องปิยะนะฮะ
เออใช่ไหม
ดูดีๆสิฮะเออแต่พี่ก้องก็หล่อพี่ก้องสารัตเนี่ยนะสมัยก่อนนะหล่อไม่เท่าสมัยนี้นะ
อ่า
ใช่
เนี่ยสมัยที่เอารูปมาเนี่ยยังหล่อไม่เหมือนปัจจุบันนะปัจจุบันคือละมุนมาก
ในยุคของคนที่มีอายุก็คือหล่อแบบ
เออเออก็อายุ 50กว่าแล้วยังหล่ออยู่เลยดูคือฉันกะว่าฉันจะอายุสัก50กว่านะลุกไปเข้าห้องน้ำเองได้ก็พอละ
ออร่า
เอาเหรอไม่เอาหรอกแบบพี่ก้องแม่แกหวังน้อยอีกแล้ว
เรื่องหน้าตาไม่เกี่ยง แกอย่าลืมนะ50กว่าไปพลิกตัวกันด้วยนะ กลัวจะเป็นแผลกดทับอยู่
เข็นไปตากแดดด้วย
โอ้โหไอ้แป้ง
อ่ะต่อไป
แอนดรูว์เก็กสัน
no
เจมณฑลจิลา
ไม่ใช่
no พี่หนุ่มกรรชัย
ถูกต้องค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโหนกระแสอุ้ย
เฮ้ยนี่พี่หนุ่มหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
เออโคตรหล่อดูดิมีความคล้ายเจมณฑลแต่หล่อมากพี่หนุ่มกรรชัยจำได้ว่าเขาเคยคุยว่าตอนสมัยเขาเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยคือแบบคนจ้องจะแซบเขาเยอะมาก
หนึ่งในนั้นก็คือเจ๊แหละที่ไปจ้องแล้วแซ่บอ๋อ
ใช่ใช่จนทุกวันนี้อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เต๋าสมชาย
อ่า
นี่แหละสม ชาย
ต่างคนต่างพูดนี่เออ พอลล่าเทเลอร์
อ่าถูกต้องค่ะ
พี่พอลล่าพี่พอลล่านี่น่ารักมากตัวจริงสวยสวย โอ้โหหล่อจัง
อันนี้เป็น
รูปนี้ยากอ่ะ
ยุคใหม่ๆขึ้นมาหน่อย
มีหน้าล่ะไม่ทันกันเลย พี่กับเจ๊เนี่ย
เจมส์จิรายุ
เจมส์จี
ถูกต้องค่ะ
โอ้ ยก็ดูรู้แล้วว่า
อ้าว
โมโห
แล้วมาโกรธอะไรกูเนี่ย
ได้ดูที่เขาเล่นเป็นคุณชายใช่ไหมคะ
อ่าคุณชายตดตะพืชอะไรอ่ะใช่ป่ะ
พุทธิพัฒน์
เออ
ต่อไป
อื้อหือ พี่เคนธีรเดช
ถูกต้องค่ะ
ผู้ชายในดวงใจตลอดกาลก็จะทายถูกนี้แหละ
นี่ก็ขวัญใจพี่นินเขาเลยล่ะ
คือหนึ่งในคนที่เป็นผู้ชายที่แต่งตัวน่ารักแบบบุคลิกน่ารัก
เออ ใช่ใช่
แล้วแบบว่าล่าสุดอะละครเขากำลังจะกลับมานะ
อ่ะเหรอ
เล่นกับใครไม่รู้แต่ว่าทำไมพี่เคนถึงยอมกลับมาเล่นรู้ป่ะเพราะพี่หน่อยเป็นผู้จัด
อ่า อ๋อ อ๋อเมียจัดผัวเล่น
<laughs> น่ารักใช่ไม่งั้นเขาไม่รับนะ
อ๋อเออเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่รับละครเลยนะเขาบอกเขาอยากจะเลี้ยงลูกอะไร
ใช่
อื
ทำอย่างอื่นแล้วอ๋อโอเคโอเค
ม
น่ารักปะล่ะเป็นผู้ชายรักครอบครัว
<laughs> เออน่ารักดีเหตุผล ดีมากดีมาก
รู้ไหมว่าเคยมีประวัตินะ
อ่ะอีกแล้วเหรอประวัติอีกแล้วเหรอ
ตอนที่สมัยพี่นินเข้าไปเล่นช่องเจ็ดแรกๆอ่ะพี่เคนก็เล่นก่อนเรื่องเดียวเอง
เออ เขาเล่นช่องเจ็ดด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็มีคนบอกว่าน้องนินเนี่ยเดี๋ยวแนะนำหลานป้าแดงให้เขาโสดอยู่ก็คือพี่เคนธีรเดชนี่แหละ
อ๋อ แล้วตอนนั้นได้เจอไหมได้แนะนำไหม
ไม่ได้เจอเขา
อ๋อไม่ได้แนะนำ
เขาก็ถามว่าชอบผู้ชายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวแนะนำพี่เคนให้ตอนนั้นก็แบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า แล้วก็แบบซึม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 อยู่
แล้วก็ซึมซึมซึมนึกจะอย่ามาแนะนำอะไรกันเลยแค่เล่นละครเครียดจะตายอยู่แล้ว
ก็ต้องตื่นตีสี่ตีห้าไปกองให้ทันนี่ก็ดีแค่ไหนแล้วโอ้โหไม่งั้นป่านนี้ก็นะ
เขาก็เลือกพี่หน่อยอยู่ดีอะเขาชอบผู้หญิงมีอายุ
เออใช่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 
ต่อไปค่ะ
ตั๊กบริบูรณ์ ใช่ไหม
วันหลังอะนะนึกหรือจะตอบอะไรเอาไว้ในใจ
จะทายตั๊กบริบูรณ์ไหมล่ะ
เอาคะแนนไป หืม ฮะโดมปกรณ์ลำ
ถูกต้องค่ะ
พี่โดมพี่โดมนี่ก็โคตรหล่อเหมือนกัน
ข้อสุดท้าย
เฮ้ยอันนี้น่ารักอะ ทาทายัง
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยฉันโอเคเลยเนาะ
เฮ้ยทำไมเก่งขนาดนี้วะนี่ฉันนึกไม่ออกจริงนะรูปเนี้ย
ตอนหารูปนี่คือไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงคือหานานมากเพราะว่าแบบ
เนี่ย
ดูไม่เหมือน
ขนาดคนคิดเกมคนเอารูปมายังไม่ชัวร์เลยแต่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ในไอจีเขาเคยลง
สาวน้อยมหัศจรรย์โอ้ตอนออกอัลบั้มแรกเนี่ยอายุ14นะเด็ก
ดังมาก
เด็กก็ต้องใส่หาเสื้อไอโซนิกมาใส่นะ
โอ้ยเกมนี้สนุกอ่ะ
เออ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
และได้เล่าเกร็ดประวัติด้วยนะดีจัง
อืมพี่นินชนะเจไป2 คะแนน
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหเฉือน
อย่างว่าแหละเขาเป็นคนในวงการก็คนอยู่ในวงการไงเขาก็ต้องชนะแหละเขารู้จักไปหมดแหละเขาเป็นคนกว้างขวางนะก็พี่นินชนะไปแต่ว่าโปรดิวเซอร์แป้งเขาบอกมีอีกรูปหนึ่งมาปิดท้ายกันมา
อ๋อ ใครก็ได้แล้วตอนเนี้ย
โอ้โหมันหน้ามันโหนก
ตึง
อุ๊ยใครอะเจ๊
ทายเลยคนนี้ดาราคนนี้สวยใจดีมากแล้วก็จิตใจงดงามยกหนี้ให้เพื่อนเลี้ยงดูเพื่อนทุกอย่างแล้วก็ทำงานกับเพื่อนก็ไม่เคยรับตังค์เพื่อนเลย
จริงเหรอเจ๊
จริงพี่นิน
ผิด
อ๋อหมายถึงว่ารูปผิดเหรอ
แคปชั่นตะกี้ผิดหมดเลยคำบรรยายผิดหมดเลย
<laughs> เหรอ แต่รูปอ่ะ
รูปถูก
โอเคสมัยพี่นินเป็นนางเอกขนวิชัยคาวีนี่นางนางอะไรจักจักวงวง
เหมือนไหม
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือริ้วรอยนะคะก็
เออ เป็นไปตามเขาเรียกประสบการณ์ในการใช้ชีวิตคนเรามันเฮฮาร่าเริงขึ้นมันก็จะมีรอยตีนกูตีนกาแล้วก็ขึ้นมา
ใช่ใช่แต่จริงๆมันก็เท่ดีนะฉันก็ว่าไม่เห็นซีเรียส
ก็ไม่ต้องซีเรียสก็สนุกสนานเพลิดเพลินกันไปสำหรับเรื่องราวของดาราในวัยเด็กนะหลายคนน่าจะรู้หลายคนแข่งไปกับเราด้วยนะก็ฝากติดตามมาด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆกันแล้วกันเนาะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำ
ค่ะ ค่ะ
Official Fanpage เจ๊ดำรวมไปถึงซาสนินด้วยที่ IG ของพี่นินนะฝากไว้ด้วยส่วนของฉันก็เจ๊ดำ Official ทุกช่องทางนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะพระเจ้าอวยพรดูแลสุขภาพเด้อ
ค่ะไว้พรค่ะ